ข่าวดีนะคะสำหรับผู้ประกอบการและชุมชนที่มีความพยายามจะต่อยอดจากองค์ความรู้ในท้องถิ่นนะคะ มาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัตถุดิบในพื้นที่ ด้วยการพัฒนาเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ รวมถึงผู้ที่มีความพยายามที่จะสร้าง signature ให้กับบ้านเกิดของตัวเองนะคะ เพราะว่าครมเนี่ยได้ไฟเขียวหนึ่งในมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในประเทศด้วยการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตและภาษีอากรประเภทต่างๆ เกี่ยวกับภาษีสุราพื้นบ้านค่ะ เช่นพวกสาโทหรือแม้กระทั่งพวกไวน์ที่เป็นไวน์ผลไม้นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีการปรับภาษีเนี่ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนั้นยังจะมีการให้ทางกรมสรรพสามิตเนี่ยทบทวนเรื่องของกฎหมายต่างๆ ที่ช่วยเกี่ยวกับสุราพื้นบ้านอีกด้วย อันนี้ต้องบอกว่าการเก็บภาษีของกลุ่มที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี้ยแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน มีการจัดเก็บภาษีที่เป็นการตามขนาดของบรรจุภัณฑ์นะคะ กับอีกอันนึงก็เป็นการเก็บภาษีตามเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์ที่อยู่ในตัวเครื่องดื่มนั้นๆนะคะ ส่วนที่เป็นตามขนาดของบรรจุภัณฑ์เนี่ยอันนี้ลดเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกอันนึงที่เป็นการคำนวณตามเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์อันนี้ก็มีการลดลงไปนะคะ เช่นดูตามประมาณของแอลกอฮอล์นะคะ อาจจะมีการลดจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปเป็น หนึ่งพัน บาท อันนี้ก็ต้องเป็นตามเคสไป แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าใครที่มีการดำเนินการในเรื่องการพัฒนาเครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มท้องถิ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับทุกๆคนค่ะ